ถามมาต้นๆเลยกลัวเดี๋ยวทีมงานจะแคปให้ไม่ทันนะคะคำถามนะคะคุณหมอ ถามว่าเป็นสิวอุดตันไม่หายสักทีเลยค่ะหยุดแต่งหน้าหยุดรองพื้นแล้วก็ครีมกันแดดไปสักพักแล้วก็ไม่ดีขึ้นพอคุณหมอพอมีคำแนะนำให้บ้างไหมคะสำหรับเคสนี้
คนไข้ที่มารักษาทาง SkinX นี่เยอะมากเลยค่ะ มักจะบอกว่าขอกินยาได้ไหม เป็นสิวอุดตันกินยาได้ไหม ซึ่งต้องบอกเลยว่ายังไม่มีข้อมูลของยากินที่ช่วยเรื่องสิวอุดตันนะคะ อันดับแรกเลยคือไปเช็คก่อนว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบอาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้ไหม อาจจะลองเช็คดูค่า comedogenic rating อันนี้ลองไป search Google ดูก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองดูหยุดดูสรุปว่าหนึ่งก็คือไปเช็คสกินแคร์ก่อน เช็คสกินแคร์ว่าโอเคอาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันไหมถ้าไม่มีทีนี้ก็ลองไปปรับดูการดูแลผิวนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ แล้วก็ถ้าแต่งหน้าก็อาจจะ double cleansing ด้วยค่ะ ทีนี้อย่างที่คุณ บอกใช่ไหมคะว่าหยุดแต่งหน้าแล้วหยุดรองพื้นแล้วครีมกันแดดก็หยุดไปหมดแล้วไม่ดีขึ้นเลย ดังนั้นคงต้องรักษาด้วยยาร่วมด้วยค่ะ คราวนี้ยาที่ช่วยได้ก็อาจจะเป็นยาในกลุ่มของ topical retinoid ค่ะ กับกลุ่มตัวที่เป็น topical benzoyl peroxide ค่ะ แล้วก็ add on อื่นๆ ตัวเสริมก็คือตัว azelaic acid ค่ะ หรืออาจจะใช้ในกลุ่มที่เป็น acid peel ก็ได้ค่ะ กลุ่มที่เป็น BHA AHA ก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง ปรึกษาคุณหมอช่วยในเรื่องของยาทารักษาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดยาแล้วยังไม่ดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะมีการทำหัตถการบางอย่าง เช่นการทำแบบ acid peel หรือว่าการใช้วิธีกดสิว ซึ่งควรจะต้องทำโดยแพทย์ค่ะ
เมื่อกี้มีคำหนึ่งค่ะคุณหมอ double cleansing ค่ะหลายคนอาจจะเอ๊ะยังไงคะคุณหมออธิบายเพิ่มเติมหน่อยไหมคะ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวเลยค่ะ เล่ากันยาว Double Cleansing นี่อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนค่ะ ก็ตามชื่อเลย Double ล้างสองรอบใช่ไหมคะสองขั้นตอน ก็อาจจะแนะนำว่าขั้นตอนหนึ่งเป็นกลุ่มที่เป็น water based cleanser อีกอันนึงก็เป็น oil based ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือข้อมูลเรื่องการใช้ double cleansing นี้มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าควรจะต้องทำในใครบ้าง แต่เอาเป็นว่าแนะนำว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรายังล้างหน้าไม่สะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบกันน้ำอะค่ะ ทั้งเป็นครีมกันแดดหรือว่าผลิตภัณฑ์แต่งหน้าที่เป็นกันน้ำก็อาจจะใช้วิธี double cleansing ได้ค่ะ
ก็คืออาจจะเช็ดเครื่องสำอางก่อน step หนึ่งแล้วก็ต่อด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ